สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง คมอภิวโร พระหนุ่มผู้ที่ภิรมย์ภักดีและจุลานนท์ศรัทธาและประกาศว่าถวายงานรอสิบ เรื่องราวของพระคมอภิวโร แห่งวัดป่าธรรมคีรีจังหวัดนครราชสีมา เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระคมอภิวโรเป็นพระราชาคณะนามว่า พระวชิรญาณโกศล และไม่นานหลังจากนั้นพระหนุ่มแห่งวัดป่าธรรมคีรีก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องที่คนจำนวนมากอยากรู้นั่นคือพระพลานามัยของในหลวง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟซบุ๊กของพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน นายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ได้เผยแพร่ข้อความที่พระคมเล่าให้คณะศิษย์ฟังหลังจากเดินทางกลับจากเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม โพสต์เฟซบุ๊กดังกล่าวมีใจความว่า พระคมเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า ในหลวงทรงพระกรุณาโปรดให้เข้าเฝ้าที่วังอัมพรเพื่อถวายงานในวาระต่างๆมาตั้งแต่เดือนมกราคม และท่านเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ในหลวงทรงอาราธนาให้พำนักในพระบรมมหาราชวังเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมปฏิบัติบูชาถวายพระแก้วมรกต ช่วงหนึ่งได้ถวายงานส่วนพระองค์ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสอง วัน ทว่า ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ปรากฏในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือราวสองปีหลังจากเหตุการณ์ข้างต้น สื่อหลายสำนักได้แก่ไทยรัฐเดลินิวและผู้จัดการ รายงานตรงกันว่า พระครูพิทักษ์มัชฌิมเขตหรือจิรศักดิ์เจ้าคณะตำบลปากช่องเขตสี่จังหวัดนครราชสีมา มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีขึ้นใหม่ ภายหลังพระสี่รูปรวมถึงพระวชิรญาณโกศล คมอภิวโรและพระมหาวุฒิมาเถาหมอเจ้าอาวาสออกจากวัดโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่สามารถติดต่อได้ พระราชวชิราลังการฉายาสุทธิยาโน เจ้าอาวาสวัดวชิราลงกรณวรารามวรวิหาร อำเภอปากช่อง และเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาฝ่ายธรรมยุต ได้ถูกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้รักษาการแทน เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีตามคำสั่งนี้ หลังจากนั้นรักษาการเจ้าอาวาส ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรีในเวลาต่อมา ต่อมาเว็บไซต์ Daily News ได้รายงานเพิ่มเติมว่า นายอินทพรจันเอี่ยมรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่า พระทั้งสองรูปนั้นลาสิกขาบทไปแล้ว ส่วนการแต่งตั้งคณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินวัดป่าธรรมคีรีเป็นการสำรวจข้อมูลไว้สำหรับการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ และเพื่อเป็นการป้องกันการโยกย้ายทรัพย์สินของวัดด้วย วัดป่าธรรมคีรีเป็นวัดที่พระบรมวงศานุวงศ์เคยเสด็จพระราชดำเนิน ตลอดจนมีลูกศิษย์และผู้ศรัทธาเป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงในราชสกุลนายทหารนักธุรกิจใหญ่ข้าราชการระดับสูงนักการเมืองและดารานักแสดง ล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารได้เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระอาจารย์คมอภิวโร หลังจากนั้นในเดือนเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี เชิญผ้าพระกฐินไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ที่วัดป่าธรรมคีรีอีกด้วย และในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเผยความคืบหน้าคดีอดีตพระคมอภิวโรพร้อมพวก ถูกกล่าวหายักยอกทรัพย์ของวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พบทรัพย์สินเพิ่มเติมเป็นเงินสด แปดสิบ ล้านบาท ทองคำแท่งมูลค่า สิบเก้า ล้านบาท ถูกฝังดินบนเขาบริเวณหลังวัด ทำให้มูลค่าทรัพย์สินรวมกันที่พบครั้งแรกแล้วกว่า สามร้อย ล้านบาท พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ทรัพย์สินที่พบเพิ่มเติมเป็นผลจากการเข้าตรวจสอบที่วัดของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และจากการสืบสวนกลุ่มผู้ต้องหาน่าจะเริ่มก่อเหตุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะเดียวกันยังไม่พบผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม นายคมคงแก้วหรืออดีตพระอาจารย์คมอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระคมอภิวโรเป็นพระราชาคณะนามว่าพระวชิรญาณโกศล เขาตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาพร้อมกับนายวุฒิมาหรือพระหมอเถาหมออายุ สามสิบแปด ปี อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีและนางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของอดีตพระอาจารย์คมในคดีร่วมกันยักยอกเงินวัดตามที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามแถลงชี้แจงต่อสาธารณะ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา นอกจากการแถลงความคืบหน้าของคดี ช่วงเช้าที่ผ่านมา กองบังคับการปราบปรามได้นำตัวผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามรายไปผัดฟ้องฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัว ต่อมาในช่วงเย็นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวนเนื่องจากข้อหาของผู้ต้องหาทั้งสามรายมีอัตราโทษสูงมีลักษณะร่วมกันกระทำความผิดและมีการตรวจยึดของกลางเงินสดและความเสียหายเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก หากปล่อยชั่วคราวอาจมีการหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน เปิดข้อหาอดีตพระอาจารย์คมพร้อมพวก ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรายงานว่า เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจเอกวิวัฒน์จิตโสภากุล ผู้กำกับการสามกองบัญชาการตำรวจปราบปรามพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกองกำกับสามบกปร่วมกันดำเนินคดีกับผู้ต้องหาสามรายประกอบด้วย หนึ่ง นายคมหรือพระอาจารย์คมอายุสามสิบเก้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่ หกสิบห้าทับหกสิบหก ลงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สอง นายวุฒิมาหรือพระหมออายุ สามสิบแปด ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหา เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สาม นางสาวจุฑาทิพย์อายุ สามสิบห้า ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจร ตำรวจสอบสวนกลางโดยบกป.ได้รับการประสานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ทำการตรวจสอบพฤติกรรมของนายคมประธานฝ่ายสงฆ์ของวัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่ามีการทุจริตเงินวัดหรือไม่อย่างไร ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินการสืบสวนและเข้าทำการตรวจสอบภายในวัด ตามข้อร้องเรียนดังกล่าวพบว่า พระอาจารย์คมผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นพระผู้ดูแลใช้จ่ายเงินต่างๆของวัดรวมถึงเงินที่ญาติโยมมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับทางวัดร่วมกับเจ้าอาวาสวัดคือพระหมอ นอกจากนี้มีพฤติการนำเงินทำบุญบางส่วนของวัดไปใช้จ่ายส่วนตัว โดยสั่งการให้เจ้าอาวาสนำเงินสดไปมอบให้นางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของตน เพื่อฝากเข้าบัญชีธนาคาร ซึ่งผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพว่าได้นำเงินของวัดออกมาจริง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการสืบสวนเพิ่มเติมและเข้าค้นบ้านพักของนางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของผู้ต้องหาพบเงินสดกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทที่ถูกเก็บไว้ในลังโฟมและกระเป๋าเดินทางในบ้านพักดังกล่าวและพบเงินวัดที่อยู่ในบัญชีเบื้องต้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทรวมยอดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ในส่วนพฤติการอื่นๆยังปรากฏข้อเท็จจริงที่ทางผู้ต้องหาให้การรับสารภาพเพิ่มเติมอีกว่า ในระหว่างที่ถือสมณเพศนั้นได้มีการเสพเมถุนภายในกุฏิของวัดซึ่งถือเป็นการอาบัติปาราชิกตามข้อบัญญัติทางธรรมวินัยอีกส่วนหนึ่งทางผู้ต้องหาจึงสมัครใจที่จะลาสิกขาแล้ว ระบุว่ายังไม่พบความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผบกป.กล่าวในการแถลงข่าวว่า หลังจากการจับกุมตัวอยู่ในขั้นตอนสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไป ส่วนผู้ต้องหาอยู่ในการควบคุมของกองปราบ เบื้องต้นที่เราสอบถามการยักยอกเงินมาจากที่วัดจัดทำโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างเจดีย์มีการเบิกถอนจากเงินบัญชีวัดโดยปกติวัดจะมีบัญชีส่วนตัวของวัดอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวสอบถามว่าอดีตพระคมมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ ในเบื้องต้นยังไม่มีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่ที่ตรวจสอบพบว่านายคมกับพวกในขณะที่เป็นพระสงฆ์มีพฤติกรรมในลักษณะของบุคคลชอบเพศเดียวกันพฤติกรรมชายรักชายนอกจากนายคมและบุคคลอื่นแล้วพลตำรวจตรีมนตรีตอบผู้สื่อข่าว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ